สวัสดีค่ะ ขอแนะนำเครื่องปั๊มกระดุมรุ่นนี้นะคะ เครื่องปั๊มกระดุมรุ่นนี้ข้อดีก็คือมีฐานที่กว้างนะคะ ถ้าลูกค้าใช้งานไม่เยอะ สามารถใช้ปั๊มกระดุมโดยที่ไม่ต้องยึดฐานติดกับโต๊ะได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อความแข็งแรงทนทาน อยากให้ลูกค้านำเครื่องไปติดตั้งไว้กับโต๊ะให้เรียบร้อย ยึดติดไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ข้อดีของเครื่องปั๊มกระดุมรุ่นนี้อีกข้อหนึ่งก็คือ คันโยกจะโยกมาข้างหน้าแบบนี้นะคะ ซึ่งใช้งานได้สะดวกง่ายนะคะ เวลาโยกโยกมาข้างหน้าโยกมือเดียวได้แบบนี้ค่ะ เรามาดูบล็อกกระดุมนะคะ บล็อกกระดุมจะมีแบบเหล็กแบบสีเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็มีบล็อกทอง ทั้งบล็อกทองแล้วก็บล็อกเหล็ก สามารถใช้กับเครื่องปั๊มกระดุมรุ่นนี้ได้ค่ะ เครื่องปั๊มและบล็อกขายแยกนะคะ บล็อกกระดุมหรือแม่พิมพ์นะคะ จะมีทั้งถ้าแบบเหล็กจะขายตัวแบนแล้วก็ตัวนูน ตัวแบนและตัวนูนลูกค้าสามารถเลือกซื้อแยกได้นะคะ จะซื้อแบนอีกเบอร์หนึ่งหรือจะนูนอีกเบอร์หนึ่งก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเป็นบล็อกทองไม่ขายแยกนะคะ เราจะขายเป็นชุดแบบนี้ ทั้งนูนทั้งแบน เรามาดูไส้กระดุมนะคะ ไส้กระดุมเราจะมีอยู่2แบบ แบบฐานด้ายแล้วก็แบบฐานอลูมิเนียม ฐานอลูมิเนียมนะคะ ตัวฐานจะเป็นแบบอลูมิเนียมแบบนี้ ใน1ชุดจะให้ตัวบนตัวล่างนะคะ ปั๊มสวยปั๊มง่ายเหมือนกัน ใน1ชุดนะคะ จะมีตัวบนตัวล่าง แล้วก็มีขายแบบแบนแล้วก็แบบนูน ทีนี้เรามาดูไส้ด้ายนะคะ ไส้ด้ายตัวฐานสอยจะเป็นแบบด้าย จะมีทั้งแบบแบนและนูนเหมือนกัน ไส้แบนและนูน ฐานด้ายและฐานอลูมิเนียมสามารถใช้ได้กับบล็อกทองแล้วก็บล็อกเหล็กแบบนี้นะคะ สอบถามเพิ่มเติมถามราคาแล้วก็จำนวนขอดูขนาดได้ทางข้อความสอบถามทางแอดมินได้เลยค่ะ